ถ้าพูดถึงคู่นี้นะคะบอกเลยว่าเป็นอีกคู่จิ้นที่มาแรงเอามากๆในเวลานี้สำหรับคู่ของสาวก้อยอรัชพรกับหนุ่มท็อปทศพลจนแฟนคลับนะคะที่ได้เห็นเคมีเคใจของคู่นี้เนี่ยก็เรียกว่าขอลงเรือจิ้นท็อปก้อยก้อยท็อปกันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะยิ่งได้เห็นโมเมนต์นะคะที่ไปเจอกันนอกรอบในงานเปิดร้านของเพื่อนอย่างเบสท์ณัฐสิทธิ์ต้องบอกเลยว่าโดนชงเยอะมากๆทำเอาทางด้านของหนุ่มท็อปค่ะแอบทำตัวไม่ถูกอยู่เหมือนกันงานนี้แฟนๆนะคะเขาก็คือคอมเมนต์กันเลยว่ารอทริปเดินป่าที่แก๊งของท็อปกับเพื่อนๆแก๊งของก้อยค่ะจะไปร่วมทริปกันไม่ไหวแล้วล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะล่าสุดก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ในรายการของเซียนหรั่งเฮ็ดอย่างเซียนหรั่งค่ะที่หนุ่มท็อปแล้วก็เพื่อนซีอีกคนอย่างอูโน่เนี่ยก็ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการงานนี้นะคะก็มีบางช่วงบางตอนที่โดนแซวจนเจ้าตัวเนี่ยเขินกันอีกแล้วโดยก็มีช่วงที่เซียนหรั่งค่ะถามหนุ่มท็อปเลยว่าอาหารอีสานชอบเมนูไหนซึ่งท็อปเองก็บอกนะคะว่าผมชอบแกงเห็ดเผาะพวกแกงเปรอะอะไรแบบนี้โดยทางฝั่งของหนุ่มอูโน่นะคะเขาก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าอาหารอะไรจัดอยู่ในหมวดหมู่อาหารอีสานเซียนหรั่งเขาก็เลยยกตัวอย่างอาหารขึ้นมาว่าพวกลาบก้อยต้มแซ่บต้มขมอะไรอย่างนี้อูโน่นะคะก็เลยบอกว่างั้นกินแต่ลาบก้อยยังไม่เคยกินแล้วก็โยนไปให้ท็อปค่ะว่าเราเนี่ยเคยกินก้อยหรือเปล่าส่วนหนุ่มท็อปเองนะคะเขาก็ตอบแบบว่ายิ้มยิ้มบอกว่ายังไม่เคยครับแล้วก็มีอาการเสียทรงตามมาแบบที่เราได้เห็นเนี่ยแหละบอกเลยนะคะว่าทางด้านรายการเขาก็ตัดซีนนี้กันแบบแซวหวานกรุบขยี้กันแบบฉ่ำๆไปเลยละค่ะส่วนหนุ่มอูโน่เขาก็ชมตัวเองว่าโยงไปได้ดีนะเนี่ยเรียกว่าได้โอกาสที่ไรนะคะเพื่อนๆเขาแซวเขาชงกันฉ่ำไม่ไหวจริงๆแหละค่ะทางด้านของแฟนๆพอได้เห็นโมเมนต์นี้ก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆนะคะอย่างบางคนเนี่ยบอกเลยว่าก้อยที่ดีต้องก้อยอรัชพรค่ะบางก็แซวอูโน่เลยนะคะว่าพูดมาทั้งชีวิตวันนี้เนี่ยพูดรู้เรื่องที่สุดแล้วแหละอูโน่พูดมีประโยชน์นะวันนี้แล้วก็แซวไปถึงหนุ่มท็อปกันต่อนะคะว่าพ่อเสียอาการน่ะเราก็เป็นซะแบบนี้จะไม่ให้พายเรือได้ยังไงเบาๆโน่พ่อเขินหูแดงไปหมดแล้ว และก็แซวกันต่อนะคะไม่หยุดเลยทีเดียวว่าเก็บอาการด้วยค่ะคุณพี่นี่แหละค่ะก็เป็นโมเมนต์นะคะที่แฟนๆเนี่ยเขาก็คือยิ้มตามกันไม่ไหวจริงๆเวลาที่หนุ่มท็อปไปออกรายการไหนนะคะเราได้ยินชื่อของสาวก้อยเนี่ยก็คือเก็บอาการไม่อยู่สุดๆสำหรับความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาตอบคำถามแล้วแหละในฝั่งของหนุ่มท็อปเองนะคะเขาก็บอกว่าเจอก้อยที่ร้านเบสเนี่ยก็คือทักทายกันแล้วคือไปนั่งใกล้ๆกันเนี่ยเพราะว่ามีเรื่องคุยก็เรื่องของการที่จะไปเดินป่าเนี่ยแหละก็มีไทยถามนะคะว่าเป็นยังไงบ้างฟิตร่างกายหรือยังเตรียมของอะไรยังไงบ้างแล้วต้องไปเจอกับอะไร คุยเรื่องที่จำเป็น แล้วช็อตนั้นก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่2คนด้วยนะคะก็มีดรีมแล้วก็นัตตี้ด้วยนั่นเองท็อปเขาก็บอกนะคะว่าเกรงใจก้อยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์นะคะส่วนที่ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันหรือยังก็ต้องใช้เวลาแหละค่ะเพราะว่าจะเป็นเพื่อนกับใครสักคนจะสนิทกันได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักกันนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยได้ไปเดินป่าก็คงเป็นเพื่อนกันมากขึ้นแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนั่นเองล่ะค่ะเอาเป็นว่าใครเชียร์คู่นี้นะคะเดี๋ยวก็รอพายเรือกันต่อยาวๆได้เลย